อือหือ สวัสดีมันไม่มีเสียงนะ มันมีไมค์มาด้วย ต้องอัดวิดีโอนะเนี่ย ซึ่งเสร็จแล้วอืม อืม ว่าได้แล้ว
อุ้ย <laughs> ตกตดเลย <laughs> ตดเลยเก่งจริง
อืมพูดกันก่อนเลย
ๆหาอะไรเล่น ตรงนี้
อืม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  แมวหนี โอ้ หิวน้ำ ประเทศไทยเอ้า สิงคโปร์มันเล็กเกิน เลยต้องหาตรงนี้ สิงคโปร์อยู่ไหนเนาะ หาไม่เจอ โอ้ย ธงอะไรเนี่ย ฮ่องกงเหรอ ไหนนะ สิงคโปร์ หาไม่เจอ
อ้าม อ้ามเก่ง
ประเทศอะไร นี่อะไรเนี่ย รู้ยี่หิวน้ำนะ เฮ้ยพม่า อย่าว่ามุยมาว่าเมียนมา
เดี๋ยวพี่มุยมาเมียนมา
ประเทศพม่า มา ประเทศพม่าเฮ้ย เนปาลโอ้โห เขาให้รูปดอกมาเหรอ ไม่ได้
Shoulder knee and toe knee and toe M I
เอ้ย
E
ทำไมเนปาลมันเป็นแบบนี้
ทำไมอ่ะ
ตลกนั่นเหลือเกิน มันต้องเล็กไปหน่อยสิ เนปาลเป็นประเทศที่เล็กกว่า อ่า อันนี้นะ รัสเซีย รัสเซียเป็นประเทศที่ใหญ่มากๆเลย ใหญ่กว่าจีน ใหญ่กว่าประเทศไทย แต่ว่าเนปาลเล็กกว่าประเทศไทย เราทำหน้าแบบนี้ไง หน้าแล้วก็เอามือไปลูดลูดมัน มือแบบนั้น เราหาสิ่งไอ้เราเจอแล้ว
What is this?
ก็ให้ทำเหมือนอินโดนีเซีย พระจันทร์ก็มาอยู่ตรงนี้ อ้าว
โอ้ยกินเลย
เลย
กินเลย ถึงปากกินเลยกินเลยกินเลย
ขอขอ อืมเก่งมาก เขาให้เนื้อมานะการทำ
นี่เฮลิคอปเตอร์ ก็วนวนวน
อืมเรามากินน้ำก่อน น้ำเสียไหมเนี่ย น้ำเสียไหม มันเสียหรือไม่เนี่ย
น้ำไม่เสีย
เราก็หิวน้ำนะอยากจะกินน้ำบ้าง
อยากจะกินน้ำก็แบ่งกันกิน
แต่ว่า
แต่ว่ากินข้าวก่อน
ประเทศ
ข้าวก่อนกินข้าวก่อนกินข้าวเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะน้องแบ่งน้ำให้กินแล้ว ไหนไหนไหนประเทศมวยบ้า
เราหาเมียนมาไทยแลนด์น่ะ พม่าอยู่ไหนเนาะ
มวยบ้าอยู่ไหนนะ
เฮ้ยเจอแล้ว
ไหน
มีคุณไปว่าหมุยมา
ไหนประเทศไหน
เราเจอและเมียนมาเขาเขียนว่าตัวเอ็ม ว่าเป็นตัวนี้มอม้า
เอ็มมอม้าอ่า เอ็มก็คือมอม้า อ่า เอ็มก็คือมอม้าอ่ะล้างมือล้างมือล้างมือ ล้างมือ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  เก่งจริงๆโอ้โหกินข้าว กินข้าวเยี่ยมเลยนะบอกเขาด้วย
จะไม่ล็อกอะไร
มากินข้าวเยี่ยมเลย น้องก็กินเก่งพี่ก็กินเก่ง กินกันคนละคำ
เขียวแบบนี้ใช่ไหม
น่าจะ
ใช่ โอ้ เป็นประเทศที่เล็กที่สุดเลยนะมาตี
พี่ก็กินมั่งน้องก็กินมั่ง
แล้วก็หิวน้ำพอเลย
หิวน้ำเดี๋ยวเราก็ไปเอาน้ำให้กิน
แบ่งกับโอกแดก และเธอล่ะ มาหาน้ำเปล่า แล้วเราก็เหม็นเราจะอ้วก
อ่ะ อืม
แล้ว
คำเดียว
เราก็หิวน้ำนะ ไปหาน้ำกินก่อน แล้วก็ได้กลิ่นครัว โอ้โห จะอ้วกแตก น้ำก็ไม่มี ไม่เป็นไรกินน้ำดอกกุหลาบกัน ไม่เป็นไรไปกินน้ำดอกกุหลาบกัน
ไม่ชอบจะร้องไห้
น้ำดอกกุหลาบชื่นใจนะ กินน้ำดอกกุหลาบ <laughs> ล้อเล่นกินน้ำดอกมะลิกัน